ดอกสวยสวย สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีตอนเย็น <laughs> มาหาเห็ดตอนเย็น จะมีบ่บุ เห็ดสิเหลือบ่ ค่ำแล้ว สบายดีทุกคนบ่จ้า แห้งแห้ง ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งแล้วแห้งคักๆเห็นเห็นเห็ดเอ่อผึ้งหวานจ้า เฒ่าแล้ว ว้าย มาลาเกิดอยู่นี่ วานนี่มาอยู่เด้อคือบ่เห็น เดี๋ยวเลี้ยวเบิ่งเนาะโอ้บ่ทันได้เฒ่า ขาแก่นแก่น <laughs> งัดเบิ่งอีกติ เดี๋ยว ได้แล้วจ้ะ พออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน ดอกนั้นสิเอาได้บ่ แม่นเห็ดผึ้งหวานบ่เบิ่งก่อน แม่นบ่เนี่ย โอ้ย โอ้ยมันก็ดึงยากแท้ โอ้เห็ดผึ้งหวานจ้า ผึ้งหวานบ่แม่น ขาแก่นอยู่เอา บ่ได้เอามีดมาตัดขานำ เดี๋ยวเอาอีก มีบ่ ลูกสาวหลาถ่ายอยู่ อย่า เอาห่วงกะมามาเขียวแม่เมียบ้านมาเลยแม่ โอ้นั่นดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานจ้า นึกว่าจะไม่มี บางฟื้นเห็นอ่ะ โอ้ขาแกนได้ดี ว้าวสวย ว้าว สวยจ้ะสวย ได้ละสามดอก มีอีกวะหาซาซะ ว้ายพออีกแล้ว ว้าย ดอกสวยๆว้าว สวย เห็ดผึ้งหวาน ขนาดมาค่ำๆนึกว่าสิบ่เหลือ โอ้ยังเหลือไว้ให้เก็บอยู่ ได้แล้วจ้ะ สี่ดอกแล้ว <laughs> เห็ดเผิ่งมาแล้วนั่นก็ได้อยู่ น้อยหนึ่ง มีอีกบ่ โอ้ยอีกดอกหนึ่ง แม่นมาบุ เห็ดอีหยังเนี่ย โอ้ คือดอกนี้แท้เพอร์พินส์บ่เอา ดอกเยอะใหญ่ ปลา นี่ดอกหนึ่งจ้ะ แกนอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าใส่ได้บ่ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อใส่ได้อยู่ แกนขาแกน ฝนบ่ตกเดะมันหยังมีมันคือมีเห็ดเกิด วานนี้มาอยู่คือบ่เห็น มีอีกบ่ บ่มี อ่ะต่อมาเนี่ย พออีกแล้วจ้ะ คือถมไว้ อันนี้ยัง โอ้นี่ก็เห็ดเผิงคือกัน สองดอกอยู่นำกัน ว้าวว้าวนึกว่าจะบ่ได้ อีหยังนี่เห็ดอีหยัง ท็อปลิงไม่เอา นี่ นัวสไตล์พินเนมาห้อยแต่ โอ้ยแบตสิเบิดแล้ว คันดับแสดงว่าแบตเบิด ลูกเล่นเกมเมื่อกี้นี่จ้ะ เสียดายแบตหมด โอ้ยอีกดอกหนึ่งเมื่อวานคือบ่เห็นพี่น้องจ้าขาแกนแกนดอกนี้เฒ่าแล้วแต่ว่าหังสิเอาไปน้ำเยอะ ขาแกนแกน โอ้ย พออีกดอกหนึ่งนั่น เดี๋ยวมันดอกนี้กันโอ้สองดอก โอ้ยดีใจ นึกว่าจะบ่มีแล้ว โอ้ยอย่าฟ้าเบิดเด้อแบดเด้อ นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ดีใจ อีกแล้วจ้าได้อีกแล้ว ไล่ตาบ่ <laughs> ของใหม่ จ้า เฮ็ดดอกสุดท้าย ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้า อ่าแบตเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ชาร์จแบตมา ไล่บ่โอ้ย มาแล้วนั่นคืองามแท้ ปาสิ โอ้ย บ่งาม เฒ่าแล้ว กลับแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้าขอมีทุกคนมีความสุข สวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย